สวัสดีครับ แฟนๆชาว YouTube และ FC บ่าววิโรจน์ พาเพลินทุกๆท่าน เมื่อนี้มานำก้นงัวเด้อครับเด้อ <laughs> งัวเขาคอกเนาะ นี่ครับในหอยงัวเป็น จักโตก่องัวหัน
7ครับ
7โต
เก้าแปดมันคล้องตายตัวนึงครับ
โอ้เอ้าของอยู่ไส
อยู่ครับอยู่นั่น
บ่โอ้ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ครับ
โอ้เสียดายเนาะ
แม่พันธุ์ยังคักเลย
โอ้ อันนี้กระสอบหยังซะ
กระสอบขี้หมูครับเพิ่น
โอ้
เพิ่นไปซื้อผักอยู่ในบ้าน
เอาเลี้ยงหมูพร้อมบ่
แม่น
โอ้
หมูป้าหมูอันนั้น2ตัวนึงดอก
หมูปลาหั่น
แม่น
โอ้ เอ้ามัน เข้าสวนไปทางใดล่ะ
ไปลงไปนะ
ลงคอกอันนั้นเจ้าเลยบ่
บ่ครับเอาไปทางในพุ่นตัวบ่หันมันอันนั้นผู้อันนั้นอยู่
บ่ โอ้
หญ้าโป่งตัว
ไล่ไปคู่มือเนาะ
แม่นไปงานเลี้ยงคู่มือครับ
<laughs> คัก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  <laughs> เอาคันเฮาเอาอัน ไว้ตะคอกหะกะบ่อันนั้นแม่นบ่
มันอันหญ้าบ่หันอันนั้นนะ
บ่
หญ้ามันบ่หันน่ะโป่ง
มองเดินที่เจ้าอันนั้นไว้หั่น
แม่นปลูกหญ้าไว้
โอ้ปลูกหญ้าไว้
แม่นสี่ไร่ล่ะ
ป้าโธ่
มันอันพุ่นละฝนตกพุ่นละ
หญ้าหยังก่อหญ้าหวานหญ้า
หญ้าฤาษีกับหญ้าเนปี
โอ้หญ้าเนเปีย
แม่น
หญ้าฤาษีเป็นจังได
มันก็คืออันมันอันหอมๆคือซอสนี่นะ
โอ้หญ้าฤาษีหั่น
นั้นถ้าเฮาตัดมันก็อันนั้นอยู่ ถ้าเฮาตัดมันก็สิป่งอันนั้นหั่นน่ะ
สิป่งเรื่อยบ่
แม่น
โอ้คัก
แนวปล่อยไปมันลดอันย่ำน้ำมันน่ะทั้งลกน้ำมันน่ะมันก็
บ่
<laughs> มันลกกินนั่นน่ะนะเฮาตัดไปแล้วไข่อยู่
อืม
นะเคียงอันโอบามาเพิ่นอันนั้นเนี่ย
ครับผมโอ้
ขอบ
ขอบคุณหลายๆป้าเถอะ ว่ายซับหนูปิ้งหนูมื้อแรงนี่แล้ว
ฝนห้ำมานะฝนห้ำมันลดอันนั้นจังน้อย
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับโอ้คัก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 
ย่างหนู
<laughs> ย่างหนูมื้อแรงนี่แล้วเนาะ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆเพิ่นสิเอ็ดอันนี้หยังบุนี่
ได้ยังกินแรง ปลาอันได้ปลาอยู่
บ่า
ปลา6-7ตัวปลาที่โปปลาปลาป้อมปลานั่นนะ
โอ้
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาเถอะ
ปลาอยู่สาเพิ่นนั่นน่ะ
แรกก่อน
โอ้ครับครับครับเอา
กลับมันไปฮับไม่ทับอยู่ได้นี่
บ่า กินข้าวแรงพี่ก็ได้ตัว
ครับครับได้คือกัน
<laughs> โอ้ พุ่นน่ะ เอาบาดนี้ โอ้ มาเบิ่งแม่ใหญ่สอนเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ว่าจะปลูกผัก
ปลูกผัก โอ้ ผักหยังแน่
หลายอย่างอยู่จ้า
โอ้แม่นหมดบ่ในกระถางหั่น
แม่นเบิด
โอ้ ขอเบิ่งแหน่เด้อ โต อันนี้หมากพริกบ่
จ้า หมากพริก
โอ้ ได้มาแต่ไสนี่ เพาะเอาเองบ่ ผักหอมก็มี งามแท้ ผักหอมเพิ่นเนาะ โอ้ นี่บ่ นี่บ่ โอ้
หลายอย่าง
พุ่นน่ะ โอ้ ซื้อมาบ่หรือขอมา
จ้า พี่น้องให้มาจ้า
พี่น้องให้มาบ่ โอ้
เอามาเพาะ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือเทศ ผักอีตู่มะเขือเปราะ
โอ้ พุ่นน่ะ หลายอย่างแท้เนาะ อัน โอ้ มีหมดเนาะ
มาปันปลูก
โต มันแก้วก็มี
<laughs> มีทุกอย่างอันละน้อย
โอ้ย ปลูกยามใดเนาะมันแก้วนี่เนาะ
เศรษฐกิจพอเพียงอะล่ะ
คือเหี่ยวเลยสายมันสิติดอยู่บ่
เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน
โอ้ เอาอันนี้เอาขี้อันนี้ใส่พร้อมบ่
ใส่นี่พร้อม
ขี้ไก่บ่
ขี้ไก่ ผสมขี้ไก่
โอ้ มีฮอดขนพุ่นน่ะ ปุ๋ยขี้ไก่
มีหลักฐานเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋วเด้อ นี่ปุ๋ยขี้ไก่ของแท้ ของแท้
ของแท้ต้องมีขนเนาะ นี่ ขนไก่ครับ โอ้ คักขนาดเลย ซื้อมาจักอันกระถาง
10 อัน
10 อัน สิมาปลูกใส่อันใดกะว่า สิมาเปลี่ยนใส่อันนั้นบ่
ว่าสิเปลี่ยนใส่ต้นไม้บ่เลย
โอ้ ต้นไม้เพิ่นพุ่นเนาะ โอ้ ดินงามแท้เนาะ ขี้ดินโพนเนาะ นี่เนาะ
โพนดิน บ่เค็มบ่เนาะบัดนี้เนาะ
คือสิว่าเค็มใส่หลายบ่ ปุ๋ยอะ
จังว่า <laughs> เพราะมันเคิงต่อเคิงกับดินพู้นแหล้ว
โต อ๋อ โอ้ นี่
อยากให้งามหลายมันสิบ่ตาย
<laughs> เค็มตายก่อนบ่เนาะติ โอ้ <coughs> โอ้ นี่เนาะ ต้นอันนี้เนาะ ต้นไม้เพิ่นหั่นเนาะ โต ต้นสร้อยเศรษฐี อันนี้ก็กวักเงินกวักคำพุ่นน่ะ โต อันนี้อีหยังเนาะ ต้นนี้เนาะ ชื่อหยังก็เนาะ ลืมล่ะ โกศลบ่ฮะ นี่ โกศล อันนี้เด้นี่
อันนี้ต้นไอ้ดอกทองอีหยังก่อน เหลืองๆ ข้างทางน่ะ เป็นพวงเป็นพวง
เป็นพวง เป็นพวง
ไอ้ต้นที่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
เขาเรียกว่าดอกทอง
ซับอิหยังก่อน ซับไทรทองบ่ ซับไทรทองแม่นละ อันนี้คือสิแม่นทองพันชั่งนี่เนาะ นี่ทองพันชั่งนี่
นั่นบ่ ต้น
แม่นบ่
ต้นดอกโมก
ต้นโมกบ่
จ้า
เอ้า นึกว่าแม่นทองพันชั่ง โอ้ ต้นโมกเนาะ ต้นโมก โอ้ คัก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  โอ้ อันนี้ระบบน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ อันนี้น้ำบาดาลเจาะใหม่แม่นบ่ครับนี่ โอ้ น้ำหลายบ่ครับ โอ้ ใสดีปานหยังบ่ โอ้ เพิ่นเอาเครื่องสูบน้ำ โอ้ เพิ่นใส่เครื่องเบนซินเด้อครับเด้อ นอกจากว่าเพิ่นทันได้มีไฟฟ้าเนาะ อันนี้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเนาะ พื้นที่การเกษตรยังไม่มีไฟฟ้า เพิ่นก็ใส่เครื่องยนต์เบนซิน โอ้ อันนี้เครื่องใหม่ๆ เลยเนาะครับเนาะนี่ ซื้อใหม่บ่
จ้า
โอ้ หลายปานใดเนาะ ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ เครื่องใหม่ๆ เลย สตาร์ทดึงนี่ครับ โอ้ สตาร์ทชึ่งนี่ก็สิตัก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 เลยเนาะ โอ้ นี่พามาเบิ่ง พามาเบิ่งห้อง โอ้ ห้องน้ำใหม่เนาะครับนี่เนาะ แล้วแล้วไปเนาะนี่ห้องน้ำนี่เนาะ เข้าได้แล้วไปเนาะ โอ้ เพิ่นก่ออิฐสูงแฮง สูงดีเนาะ โอ้ ปะกะตู ปะกะตูคักขนาดเลยพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ โอ้ สีสัน สีสันสดใสเลย ผักกะตูเพิ่น บาน 70 คูณ 2 เมตร โอ้ เพิ่นเปิดนี่ โอ้ มือจับทันได้มีเนาะ <laughs> โอ้ เพิ่นน่ะ อันนี้เพิ่นใส่ก่อนตรงนี้ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน เบิ่งข้างในเนาะ ข้างในเป็นงานเหล็ก งานเหล็ก บานพับ ICO หรือไอซอน โอ้ คักคักคัก ข้างบนเป็นไม้เด้อครับเด้อ อันนี้เพิ่นใส่เหล็กสวมเข้านี่ เหล็กสวมเข้านี่เพื่อยึดหัวจันทันข้างบนเนาะ เอาใส่เหล็กสวมเข้านี่ เพื่อยึดน็อตใส่จันทัน อ๋อ คักคัก โอ้ อันนี้ฮาวตากผ้าเนาะ โอ้ คักคักคัก แบบคลาสสิก <laughs> แบบคลาสสิกเลย ป๊าดโธ่ <coughs> พุ้นน่ะ ชั้นวางสบู่ โอ้ คักคักคัก พุ้นน่ะ เป็นงานไม้ งานไม้ DIY เนาะ โอ้ คักคัก น่าเข้า น่าเข้า พุ้นน่ะ น้ำเพิ่นกะน้ำใสเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ อันนี้ โอ้ เพิ่นก่ออิฐแบบบ่มีเสาเนาะ แบบบ่ได้ใช้เสาเลย เพิ่นก่ออิฐประสาน ก่ออิฐประสานทับ <coughs> กันไว้ <coughs> โดยบ่มีเสา นี่นี่นี่ครับ ตัวนี้ก่อเข้านี่ ตัวนี้มาชนนี่ จากบนนี่ทับหัวตัวนี้ไว้ ชั้นนี่ก็ทับหัวตัวนี้ไว้ โอ้ คักแฮง คักแฮง อันนี้ห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดหากะแล้วเด้อครับเด้อ ทันได้ใช้ครับ นี่เพิ่นต่อท่อ ต่อท่อ ทันได้ใช้ครับ นี่เพิ่นโอบปูนไว้ โอ้ เพิ่นใส่ปูนนี่เนาะ อันนี้เป็นท่อใยหินครับ ท่อใยหินขนาด 4 นิ้ว ท่อใยหิน 4 นิ้วเนาะ นี่แบบนี้จะแบบประหยัดกว่าท่อ PVC เนาะครับเนาะ นี่เพิ่นซื้ออันนี้มา เพิ่นก็มาตัด เพิ่นก็มาตัดใส่ สงสัยว่าท่อใยหินนี่สิขนาดเมตร 50 มั้ง เพิ่นเลยมาตัดออก ตัดออกหลายเติบ ว่าเพิ่นใส่จริงอยู่ประมาณ 70 หรือ 80 เซนนี่ล่ะ ใส่จริงอยู่ประมาณนี้ เป็นงานหลังคาอีกแบบหนึ่งที่ประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ บ่ต้องใช้เสา เพิ่นเทคานทางใต้ เทคานทางใต้แล้วก็ก่ออิฐขึ้น หยองหยองหยองขึ้นมา โดยเนื้อจันทันก็วางบนหัวนี่ นี่เพิ่นก็สอดเหล็กใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่เพิ่นยึดน็อตใส่ข้างบน นี่เนาะ เพิ่นหลังคาแบบง่ายๆ เนาะ เอาผู้ใดสิเบิ่งเพื่อเอาไปดัดแปลงเฮ็ดอยู่นาเป็นแนวทางไปดัดแปลงเฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นหลังคากระเบื้องเนาะครับเนาะ หลังคากระเบื้อง หลังคากระเบื้องลอนคู่ ห้องน้ำอยู่นาครับผม เพิ่นเฮ็ดอยู่นา กระเบื้องลอนคูมุงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่แผ่นครับ <laughs> กบกันสี่แผ่น เป็นห้องน้ำมินิครับ ห้องน้ำมินิที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ โอ้ย ผักกะตู ผักกะตูงามแฮง โอ้ อันนี้เป็นงานกระจก งานกระจก งานกระจกสกรีนสีเนาะครับเนาะ เป็นสกรีนสี สกรีนสีกระจกฝ้า กระจกฝ้า แต่ว่าสกรีนสีใส่ สกรีนสีมีผีเสื้อ ดอกบัว สกรีนสี ตัวนี้น่าจะแม่น <coughs> ฮูลูกบิด แต่ว่าเพิ่นบ่ใส่ลูกบิดเด้อครับเด้อ เพิ่นใส่กลอนแทน อันนี้คงเป็นลูกบิดเก่า น่าจะเก็บประตูเก่ามาซ่อมแซมดัดแปลง โอ้ เพิ่นดาม นี่ครับ อ๋อ เพิ่นดามด้วยเหล็กฉาก เหล็กตัวหนาดามใส่นี่ โอ้ สงสัยมันร่อนเนาะครับเนาะ มันร่อนออก มันหลุด มันร่อน มันหลุดออก ตัวมุมทางนี้ เพิ่นเลยมาทำการดามนี่ไว้ เพื่อให้ยึดติดกันให้มันแข็งแรงเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ เพิ่นยึดใส่ ทางเทิงเพิ่นก็ยึดใส่คือกันเลย โอ้ คัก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  กลอนเพิ่นก็ได้การปิดประตู อันนี้ที่รีวิวนี่คือห้องน้ำใหม่เด้อครับเด้อ ห้องน้ำเฮ็ดขึ้นใหม่ ห้องน้ำเฮ็ดขึ้นใหม่แล้วทันได้แล้ว หลังคา <laughs> เป็นกระเบื้องเก่าเนาะ ใส่กระเบื้องเก่า ปิดมานี่ปึ๊บ เก่าบ่เก่าว่ายังเป็นฮูอยู่เลยครับ <laughs> ยังเป็นฮูอยู่เลยข้างบน โอ้ สวยงาม สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นบ่ทันได้เก็บเลยครับพี่น้อง โอ้ เศษตะปู เครื่องไม้เครื่องมือบ่ทันได้เก็บเลย โอ้ เศษตะปูหลายคักเด้อนี่ หลายคัก โอ้ มีเลื่อย มีค้อน มีสว่าน เพราะว่างานชิ้นนี้บ่มีเครื่องมือไฟฟ้าครับ บ่มีเครื่องมือไฟฟ้า เพราะว่าบ่มีไฟฟ้าครับ เฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นา ห้องน้ำอันนี้ หากะแล้ว หากะแล้วมื้อนี้ครับ <coughs> ให้แฟนๆ FC ช่างวิโรจน์ พาเพลินได้เบิ่ง เบิ่งนี่บ่แม่นว่า <coughs> อยากโชว์ฝีมือ บ่แม่นว่าอยากโชว์ผลงานจั่งใดเด้ นี่อยากเบิ่งว่าเพื่อให้เป็นแนวทาง แนวทางผู้ที่เพิ่นกำลังสิคิดเฮ็ดห้องน้ำแบบประหยัดอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะ แบบประหยัด แบบบ่มีเสา แบบบ่มีเสา ซึ่งใช้อิฐประสานแล้วก็เทคานทางใต้ เทคานทางใต้ไว้เรียบร้อย อันนี้เป็นขนาด 1 เมตร 50 คูณ 2 เมตรเด้อครับเด้อ <coughs> กว้างเมตร 50 ยาว 2 เมตร ความลึกยาว 2 เมตรครับ สูงนี่ เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สูง 10 ก้อนก็ประมาณ 10 ก้อนนี่ ก้อนละ 20 เนาะ ก็สิประมาณ 2 เมตร 2 เมตรกว่าๆ ครับผม เพราะว่าบวกเนื้อปูน เนื้อปูนเข้าไปประมาณ 2 เซน ก็จะเป็นความสูง 2 เมตรกว่าๆ อันนี้ทรงสูงโปร่งครับ ทรงสูงโปร่ง เพราะว่าผมเน้นให้สูง เพราะว่าให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็บ่ให้มันอับมันหยังเนาะ เวลาเข้าห้องน้ำต่ำๆ นี่มันจะอับจะไอ้นั่นเนาะ แล้วก็ผมเน้นโปร่งข้างบน ข้างบนมีช่องแสง ช่องแสงข้างบน เพื่อ หนึ่งกะแสงสว่างนำ สองกะระบายอากาศได้ดีเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ทันได้ฉาบเด้อพี่น้องเด้อ ทันได้ฉาบ แต่ว่าก็สิฉาบอยู่ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการฉาบ ฉาบเพื่อเก็บความละเอียด แล้วก็เสริมความแข็งแรงไปนำ ว่าก่อนนี้ยังบ่ฉาบก็เพราะว่าต้องรอให้ปูนมันเซ็ตโตนะครับเนาะ ก่ออิฐหากะแล้วเมื่อวานนี่ก็รอให้ปูนมันเซ็ตโตอีกประมาณ 2-3 วัน เพราะว่าถ้าเกิดเฮาฉาบตอนนี้ พอปูนมันเซ็ตโตหย่อนลงมาก็เฮ็ดให้เนื้อฉาบปูนแตกครับผม เพื่อให้แตก บิออกเป็นส่วนเป็นส่วนเลยล่ะ อันนี้รอปูนให้เซ็ตโตจักมื้อสองมื้อซะก่อน จั่งสิทำการฉาบ ฉาบเก็บรายละเอียด ความคืบหน้าต่อไปสิเป็นรูปลักษณะจั่งใด เดี๋ยวช่างโรจน์จะมาถ่ายทำคลิปรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ช่างวิโรจน์ พาเพลินเป็นอย่างสูงทุกๆ ท่านเลยครับเด้อ ที่ให้การรับชมแล้วก็ติดตามรับชมทุกๆ คลิปของช่างโรจน์ ช่างโรจน์ก็อยากขอบคุณ FC บ่าวนิพนธ์แน่ บ่าวเอแน่ ของทีมงาน YouTube Land ทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่างวิโรจน์ พาเพลิน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์เด้อ จั่งใดก็ช่างโรจน์ว่างก็จั่งสิไล่ตอบคอมเมนต์เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไป มื้อวานนี่บ่มีคลิปลงให้พี่น้องกะ แต่ว่าก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกๆคนคือเก่าครับผม เอา คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่ครับผม
ไปแค่ไม่กี่เดือนเอง